การสวดโอ้เอ้วิหารราย ทำนอง กาพย์ยานีสิบเอ็ด
สาธุ สา ลา เอยจะ หึงเงงเงยขอไหว หึงเงงเงยพระ หึงเงงเงยสีไตร เอยสะ เอยระ นา เงงเงย พ่อแม่ละ เอยแล หึงเงงเงยครูบาหึงเงงเงยเพลงหึงเงงเงยวะดา เอยในเอยราศีเอยเงงเงย ข้าเจ้าละเอยเอาหึงเงงเงยก็ขอหึงเงงเงยเข้าหึงเงงเงยมาต่อ เอยก็เอยกา มีเอยเงงเงย แก้ไขละ ใน หึงเงงเงยเท่านี้หึงเงงเงยดีหึงเงงเงยมีดีเอยอย่าเอยปรีชา เอยเงงเงย จะ รำละเอยคำหึงเงงเงยต่อไปหึงเงงเงยพอหึงเงงเงยล่อใจ เอยกูเอยมารา เอยเงงเงย ธรณีละเอยมีหึงเงงเงยราชาหึงเงงเงยเจ้าหึงเงงเงยภาราเอยสาเอยวะถีเอยเงงเง ยชื่อพระละเอยชัยเฮงเงเงยสุริยาเฮงเงเงยมีเฮงเงเงยสุดาเอยมาเอยเหสี เออเงเงย ชื่อว่าละเอยสุเฮงเงเงยมาลีเฮงเงเงยอยู่เฮงเงเงยบุรี เออไม่ เอยมีภัยเออเงเงย
การสวดโอ้เอ้วิหารราย ทำนอง กาพย์สุรางคนางค์ยี่สิบแปด ขึ้น ไม้ เออ เออ นายกล กอกาหงเอยว่าปนเอย พระคนเอยกันตายเออ เอ็นดูเอยผู้ทอนเอย มานอนเอยในไพร เออ มนทนเอยตนไสเอย แทนไทยเออ เอย ชยนสถานเออ เออเออเอย ส่วนสุ เออ เอยมาลี วันทาหงเอยสามีเอย เทวีหงเอยอยู่นานเออ ฟ้าอยู่เฮงเอยดูแลเอ่ย เหมือนแต่เฮงเอยก่อนการเฮอ ให้พระเฮงเอยผู้บานเอ่ย สำราญเอ่ย วิญญา เอ่ย
การสวดโอ้เอ้วิหารราย ทำนองกาพย์ฉบังสิบหก ขึ้นกงจงจำเอิงเออเอยสำคัญ
ทางกลเอิงเอยปนกัน รำพันเอ่ยมิ่งไม้เอิงเอยในดงเอ่ยไกลกลางยางยุงเอิงเอยสูงระหงตะลิงปิงเอิงเอยปิงประยง ท่านทรงเอ่ยทรงกลิ่นเอิง เอยฟินฟางเอ่ยมะม่วงพวงพลองเอิงเอยช่องนางหล่นเกลื่อนเอิงเอยเถื่อนทาง กินทางเอ่ยเดินทางเอิงเอยวางเดินเอ่ยเห็นกวางอย่างเยืองเอิงเอยชำเลืองเดินเหมือนอย่างเอิงเอยนางเชิญ พระแสงเอ่ยสำอางเอิงเอยข้างเคียงเอ่ย